กองทัพปลดปล่อยประชาชนจีนหรือ PLA ได้เผยภาพการทดสอบขีปนาวุธข้ามทวีปหรือ ICBM ที่เกิดขึ้นเมื่อเวลา 8:44 น.ตามเวลาท้องถิ่นของเมื่อวานนี้ครับ แถลงการของโฆษกกระทรวงกลาโหมจีนระบุว่าการทดสอบในครั้งนี้เกิดขึ้นภายใต้แผนการซักซ้อมประจำปีไม่ได้เจาะจงประเทศใดประเทศหนึ่ง นอกจากนี้ก็ยังระบุว่ากองทัพปลดปล่อยประชาชนจีนได้ใช้หัวรบจำลองในการทดสอบและขีปนาวุธไปตกลงในน่านน้ำสากลบริเวณมหาสมุทรแปซิฟิกตอนใต้
9月25日8时44分，中国人民解放军火箭军向太平洋相关公海海域成功发射一发携载训练模拟弹头的洲际弹道导弹，准确落入预定海域。此次导弹发射是年度军事训练例行性安排，符合国际法和国际惯例，不针对任何特定国家和目标。
ฐานยิงขีปนาวุธข้ามทวีปในครั้งนี้ก็น่าจะอยู่ในมณฑลไหหนานทางตอนใต้ของจีนนะครับไปตกในน่านน้ำใกล้กับเฟรนช์โปลินีเซียซึ่งเป็นดินแดนพ้นทะเลของฝรั่งเศสซึ่งใช้ระยะทางประมาณ 11,000 กิโลเมตรการทดสอบขีปนาวุธข้ามทวีปของจีนแล้วไปตกลงในน่านน้ำสากลครั้งนี้ถือเป็นครั้งแรกในรอบ 40 ปีนับตั้งแต่การทดสอบขีปนาวุธข้ามทวีปในช่วงทศวรรษที่ 1980 ด้วยครับแม้ว่าจีนจะไม่ได้เปิดเผยรายละเอียดของขีปนาวุธข้ามทวีปต่อสาธารณะแต่ผู้เชี่ยวชาญจับตามองไปที่ขีปนาวุธตงเฟิง 41 หรือ DF-41 นะครับจีนเริ่มพัฒนาขีปนาวุธข้ามทวีปรุ่นนี้ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมปี 1986 โดย DF-41 มีพิสัยทำการตั้งแต่ 12,000 ถึง 15,000 กิโลเมตรด้วยกันครับขีปนาวุธติดหัวรบนิวเคลียร์ได้ 10 หัวรบและทำความเร็วสูงสุดได้ 25 มัคนะครับขึ้นแท่นขีปนาวุธที่มีพิสัยทำการไกลที่สุดสามารถโจมตีไปที่แผ่นดินใหญ่ของสหรัฐได้อย่างง่ายดายด้วยนี่เป็นข้อมูลเบื้องต้นของขีปนาวุธรุ่นนี้นะครับโดยจีนได้อวดโฉมขีปนาวุธข้ามทวีป DF-41 สู่สายตาชาวโลกเป็นครั้งแรกในพิธีสวนสนามวาระครบรอบ 70 ปีการก่อตั้งประเทศเมื่อปี 2019 ครับโดยขีปนาวุธข้ามทวีปรุ่นนี้มีความโดดเด่นด้านการป้องกันการถูกยิงสกัดด้วยเพราะมันสามารถติดตั้งได้ทั้งบนรถบรรทุกและรถไฟครับนั่นหมายความว่าอะไรหมายความว่ากระบวนการในการเคลื่อนย้ายขีปนาวุธสามารถทำได้อย่างสะดวกรวดเร็วและเก็บไว้ในอุโมงค์เพื่อให้รอดพ้นจากการสอดแนมตรวจจับและทำลายจากฝ่ายตรงข้ามได้ครับ มีข้อมูลจาก Missile Defense Project ของศูนย์ศึกษายุทธศาสตร์ระหว่างประเทศในสหรัฐนะครับเขาพบว่าปัจจุบันจีนน่าจะมีขีปนาวุธข้ามทวีปในคลังอาวุธอยู่ประมาณ 3 รุ่นตามภาพด้วยกันครับคุณผู้ชม ขีปนาวุธรุ่นแรกก็คือ DF5 นะครับมีพิสัยทำการ 13,000 กิโลเมตร ขีปนาวุธรุ่นต่อมาก็คือ DF31 มีพิสัยทำการอยู่ที่ประมาณ 7,000 ไปจนถึง 11,000 กิโลเมตรด้วยกัน จีนทดสอบขีปนาวุธ DF5 เมื่อปี 1980 และประจำการในปี 1981 ครับ เพราะฉะนั้นก็น่าจะอนุมานได้ว่าขีปนาวุธ DF41 ที่อยู่ในขั้นตอนของการพัฒนาก็อาจจะถูกนำมาประจำการในเร็ววันนี้ด้วย การซุ่มพัฒนาขีปนาวุธข้ามทวีปติดหัวรบนิวเคลียร์ของจีนในครั้งนี้ มันก็ยิ่งสะท้อนให้เห็นถึงการยกระดับขีดความสามารถของกองกำลังจรวดภายใต้การนำของ PLA ที่ต้องการทำให้กองกำลังนี้ทันสมัยมากขึ้นด้วยนะครับ ปัจจุบันจีนครอบครองหัวรบนิวเคลียร์มากเป็นอันดับที่ 3 ของโลกอยู่ที่ประมาณ 500 หัวรบ ตามข้อมูลของสถาบันวิจัยสันติภาพนานาชาติสต็อกโฮล์มในสวีเดนครับแต่รายงานของกระทรวงกลาโหมสหรัฐเมื่อปีที่แล้วบอกว่าจีนจะไม่หยุดอยู่แค่นี้คุณผู้ชม เพราะจีนตั้งเป้าจะเพิ่มจำนวนหัวรบนิวเคลียร์จาก 500 เป็น 1,000 หัวรบภายในปี 2030 ด้วยครับ คุณผู้ชมครับการทดสอบขีปนาวุธข้ามทวีปรุ่นใหม่ของจีนไปตกในน่านน้ำสากลเกิดขึ้น ท่ามกลางความตึงเครียดหลายจุดในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกนะครับตั้งแต่ทะเลจีนตะวันออกช่องแคบไต้หวันไล่ลงมาจนถึงทะเลจีนใต้ นำไปสู่การกระทบกระทั่งกันทางวาจาลามไปถึงขั้นใช้กำลังก็มี จีนระงับการเจรจาควบคุมอาวุธนิวเคลียร์กับสหรัฐเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาครับหลังจากสหรัฐได้ขายอาวุธให้ไต้หวันมูลค่า 300 ล้านดอลลาร์สหรัฐนอกจากนี้ก็ยังยกระดับการซ้อมรบและยิงขีปนาวุธอย่างเข้มข้นมากขึ้นแถมยังส่งเครื่องบินกว่า 20 ลำรุกล้ำน่านน้ำและน่านฟ้าด้วย ด้านญี่ปุ่นออสเตรเลียและนิวซีแลนด์ก็แสดงความกังวลต่อท่าทีของจีนเพราะไม่ได้รับการแจ้งเตือนใดๆเกี่ยวกับการทดสอบขีปนาวุธข้ามทวีปในครั้งนี้แต่ดมิทรี เพสคอฟโฆษกทำเนียบเครมลินของรัสเซียมองว่าการทดสอบขีปนาวุธข้ามทวีปของจีนเป็นสิทธิ์อันชอบธรรม
Это суверенное право Китая. Китай занимается военным строительством. Мы с уважением относимся и, безусловно, в рамках тех контактов, которые имеются между нашими двумя странами, в том числе и по линии оборонных ведомств, происходит необходимый обмен информацией.
วันนี้โฆษกกระทรวงกลาโหมจีนออกมาปรากฏตัวอีกครั้งแล้วก็ยืนยันว่าการทดสอบเกิดขึ้นตามปกติและวิพากษ์วิจารณ์สหรัฐกับพันธมิตรในเอเชียแปซิฟิกด้วยกัน
制造不安全风险的，恰恰是美方及其盟友伙伴。
他们的舰机为中国当面海空域抵近滋扰挑衅，非法闯入中国领海或管辖海空域。
แล้วการทดสอบครั้งนี้มีนัยยะสำคัญอย่างไรอาจารย์ปณิธานวัฒนายากรนักวิชาการอิสระด้านความมั่นคงและการเมืองวิเคราะห์เรื่องนี้ครับ
ครับก็เป็นการส่งสัญญาณเตือน หรือว่าเป็นการส่ง สัญญาณให้เห็นถึงศักยภาพของจีนนะครับซึ่งในเวทีโลกเนี่ยปีหน้าเนี่ยจีนต้องเผชิญกับแรงกดดันมากขึ้นเพราะว่านานาชาติ กำลังจะตัดสินใจกดดันจีนมากขึ้นในกรณีที่จีนมีความเชื่อมโยงกับรัสเซียมากขึ้นนะครับทำให้รัสเซียเนี่ยไม่ถูกปิดล้อมทางเศรษฐกิจทำให้สงครามในยูเครนยืดเยื้อทางนาโต้หรือทางสหภาพยุโรปเนี่ยก็ตัดสินใจว่าอาจจะต้อง นอกจากจะกดดันแล้วอาจจะต้องลงโทษจีนแล้วก็ตัดวงจรบางอย่างนะครับโดยเฉพาะทางเศรษฐกิจผมว่าตรงนี้จีนก็ตัดสินใจส่งสัญญาณว่าเขาคงต้อง ไม่กลัวนะครับแล้วก็มีศักยภาพเพิ่มมากขึ้นอันนี้ก็ทำให้ความตึงเครียดเพิ่มขึ้นทันทีเลยนะครับส่วนปัจจัยสุดท้ายก็เป็นปัจจัยภายในประเทศครับคุณก้าวครับมีข่าวมาอย่างที่คุณก้าวทราบนะครับท่านผู้ชมที่ดูรายการนี้ทราบอยู่แล้วว่า มีเรื่องของ ข้อครหาทุจริตคอร์รัปชัน ในวงการ ทางการทหารของจีนมาอย่างต่อเนื่องนะครับหลายเดือนนะครับแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงตัวบุคคลนะครับแล้วก็มี เรื่องของเศรษฐกิจที่ ชะงักงันนะครับสถานการณ์ในประเทศก็ไม่ได้ดีนักการกระตุ้นให้คนจีนเห็นถึงความสำคัญของภายนอกประเทศความรักชาติก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งสาเหตุสำคัญซึ่งนักวิเคราะห์ตะวันตกเชื่อว่า ชาตินิยมตรงนี้มัน จะถูกกระตุ้นให้ คนในประเทศเห็นแล้วก็จะเกิดเอกภาพลดความสำคัญเรื่องของวิกฤตเรื่องคอร์รัปชันนะครับเรื่องของเศรษฐกิจลง
ความใกล้ชิดสนิทสนมระหว่างรัสเซียกับจีนกำลังถูกจับตามองอย่างใกล้ชิดนะครับนับตั้งแต่รัสเซียเผชิญมาตรการคว่ำบาตรจากการรุกรานยูเครนเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี 2022 สิ่งที่อาจารย์พูดน่าสนใจครับมันมีรายงานพิเศษจากสำนักข่าวรอยเตอร์สที่อ้างข้อมูลหน่วยข่าวกรองยุโรปว่ารัสเซียได้จัดตั้งโครงการลับผลิตโดรนโจมตีพิสัยไกลในจีนเพื่อนำมาใช้ทำสงครามในยูเครนโดยเฉพาะโดยมี IEMC Kupo ในเครือบริษัท Almas Ante ของรัฐบาลรัสเซียได้พัฒนาและทดสอบการบินของโดรนรุ่นใหม่ที่มีชื่อว่ากาปิยา 3 หรือว่า G3 นะครับการพัฒนาโดรนรุ่นนี้ได้รับความช่วยเหลือจากผู้เชี่ยวชาญในท้องถิ่นแต่กระทรวงการต่างประเทศจีนออกมาปฏิเสธไม่ทราบเกี่ยวกับโครงการดังกล่าวครับข้อครหาเกี่ยวกับการส่งสินค้าที่ใช้ได้ทั้งด้านพลเรือนและด้านการทหารก็ทำให้จีนเผชิญแรงกดดันจากสหรัฐและชาติตะวันตกมากขึ้นเรื่อยๆนั่นเอง วันนี้มีความเคลื่อนไหวสำคัญจากผู้นำอีกคนหนึ่งก็คือผู้นำรัสเซียนะครับออกมาประกาศแผนการขยายระเบียบของการใช้อาวุธนิวเคลียร์ด้วยการเปิดทางให้ใช้อาวุธนิวเคลียร์ตอบโต้การโจมตีทางอากาศครั้งใหญ่ได้
В сегодняшней повестке дня у нас вопрос,
โดย รัสเซียจัดให้การโจมตีจากประเทศที่ไม่มีอาวุธนิวเคลียร์
связанный с обновлением основ государственной политики в области ядерного
แต่ได้รับการสนับสนุนจากประเทศที่มีอาวุธนิวเคลียร์เข้าข่ายการโจมตีดินแดนรัสเซียร่วมกัน
уточнения условий
แน่นอนว่าถ้อยแถลงของผู้นำรัสเซียในครั้งนี้เป็นการส่งสัญญาณ
обновленной редакции
เตือนไปที่ยูเครนกับชาติตะวัน
агрессию против России.
ตกโดยตรง
Также четко фиксируются условия перехода России к применению.
หลังจากยูเครนพยายามกดดันให้สหรัฐอนุญาตให้ใช้อาวุธ
Будем рассматривать такую возможность уже при получении
พิสัยไกล โจมตีดินแดนตอนในของรัสเซียครับ
стратегической и тактической.